สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักนะของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเวลานี้นะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำต่างๆจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะ ก็อยากให้แบบฟังแบบจอยๆ รับไปแต่พลังงานที่โอเคนะคะ อาจจะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟเนาะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ไพ่ขึ้นมีสองดาบนะคะ ราชินีถือเหรียญ The Empress นะคะ มีไพ่ Death ขึ้นมานะคะ พลังงานรูปแบบในช่วงเวลานี้ค่ะ มนว่าน่าจะเป็นทิศทางพลังงานที่คุณอยากจบกับปัญหานะคะ กับสถานการณ์ที่คุณกำลังเจอกำลังเจออยู่ในช่วงเวลานี้เนาะ เป็นพลังงานของการ rebirth บางสิ่งบางอย่างนะคะ อ่า rebirth ยังไง rebirth พลังงานของการมีการ ending นะคะ คือจบกับปัญหาที่มันคาราคาซังความรู้สึกคุณน่ะ เป็นพลังงานในในรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นทิศทางที่มนมองว่าก็กำลังจะได้มีแนวทางนะคะ หรือว่าโอกาสการเริ่มต้นนะคะ ทิศทางของการมีเรื่องราวที่มันมันดีต่อใจเนาะ คือเรารู้สึกว่าคุณคุณน่าจะกำลังมองหาสิ่งต่างๆที่มันตอบโจทย์แล้วก็เรื่องราวชีวิตของตัวคุณนะคะ ว่าแนวทางไหนเนาะ หรือว่าคนรักแบบไหน คนรักในอุดมคติยังไง พลังงานคนที่จะเข้ามาเป็น partner ของคุณนะคะ เราสามารถที่จะตอบโจทย์คุณได้จริงเนาะ ใน step ถัดไปข้างหน้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Empress นะ เป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณในในช่วงเวลาต่อจากเนี้ย คือชาวธาตุไฟเองอ่ะคุณน่าจะมองคนที่มีความพร้อมนะคะ มีความพร้อมในทักษะ นะคะ ในหลาย ๆ ด้านเลยทักษะในเรื่อง ในด้านต่างๆ การงาน การเงินนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตอะไรหลายอย่าง มันต้องมีความพร้อมมาแล้วใน step หนึ่งที่มันรู้สึกว่าคุณคุณต้องโอเคอะ ไม่ใช่ว่ามาเริ่มกันใหม่ หรือว่ามาอยู่ใน ช่วงเวลาที่ให้คุณได้แบบ เกิดความรู้สึกที่มัน เอ่อ เกิดความรู้สึกที่มันเหมือนกับ เราต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ เริ่มต้นไปด้วยกัน คือมนรู้สึกว่าคุณต้องการคนที่มีความพร้อมจริง ๆ คือเข้ามาแล้วจริงจังจริง ๆ แล้วก็ พร้อมที่จะไปใน step ถัดไป คือพร้อมที่จะแบบเป็นคนรักเป็น partner ที่ดีเลย ไม่ต้องแบบมาขัดเกลาอะไรกันมาก หมายถึงว่าในเรื่องของ การ ที่จะไปในขั้นตอนต่อไปเนาะ คือเรารู้สึกว่าคุณมองหาคนที่ไปด้วยกันได้ยาวๆ ไม่ใช่แค่แบบว่ามาเข้ามาแล้วฉาบฉวยเท่านั้นน่ะนะคะ ทีนี้พลังงานในตอนนี้มันเหมือนกับ อยู่ในสภาวะที่คุณกำลังตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้วยพลังงานขึ้นสองดาบขึ้นมา เหมือนกำลังตัดสินใจกับโอกาสที่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณในในช่วงเวลานี้อะค่ะ เออเป็นพลังงานประมาณนี้เนาะ ก็มองว่ามันมีแนวทางของการเลือกหรือว่าการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นทิศทางพลังงานที่ตัวคุณได้ ได้มีโอกาสหรือว่ามีหนทางอะไรที่มันเป็นแง่มุมของ ของตัวคุณนะคะ เป็นโอกาสทางเลือกเนาะในความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็มนว่าในช่วงเวลานี้คุณอาจจะกำลังเกิดความรู้สึกว่ามีความสับสน หรือมีความลังเลใจเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ ทีนี้ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาค่ะ มนมองว่าก็อยู่ในเวของการที่คุณกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคง สามารถไปต่อได้นะคะ ให้ความสม่ำเสมอ ให้คุณรู้สึกว่าวางใจได้ เป็นอะไรที่ให้คุณ รู้สึกว่าเนี่ยไม่ใช่แบบความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นเรื่องเล่นๆน่ะ เออ ใน step ถัดไปหรือว่าในอนาคตถัดไปนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลัง มีพลังงานของการ ending กับบางปัญหาหรือว่าบางสถานการณ์ด้วยนะ บางคนน่ะมนต้องบอกแบบนี้ว่าจะเป็นในทิศทางหรือว่าแนวทางของการที่ มันมีการ rebirth พลังงานบางอย่าง เออ มันมีการฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ คือบางคนเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพลังงานเก่าๆด้วยแหละ ในช่วงเวลานี้นะคะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุไฟเพิ่มเติมนิดนึงนะ พลังงานเป็นอย่างไรจ๊ะ พลังงานขึ้นห้าถ้วยนะคะ หกไม้เท้า มีเดอะมูน แล้วก็มีหกถ้วย ทำไมรู้สึกว่ามันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับแบบพลังงานเก่ามากๆเลย สำหรับหลายๆคนนะคะ เพราะมันมีความรู้สึกว่าไพ่ขึ้นมาอีกแล้ว หกถ้วยเมื่อกี้ขึ้นเดทนะคะ แล้วก็มันเหมือนมีความเสียดายเสียใจบางอย่างไหม ไพ่ขึ้นพลังงานห้าถ้วยมันเหมือนบางสิ่งบางอย่างมันมีในเรื่องของพลังงานความรู้สึกแบบเสียดายค่ะ เหมือนประมาณว่าเฮ้ยน่าจะทำสถานการณ์นี้ได้ดีกว่านี้ หรือว่าน่าจะตัดสินใจกับสถานการณ์เหล่านี้ได้ได้โอเคกว่านี้นะ ในที่ผ่านมามันเลยมีความรู้สึกว่า เสียดายบางสิ่งบางอย่างอะ เออ เรารู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าคุณน่าจะทำหรือประคับประคองสถานการณ์ได้โอเค คือบางอย่างบางคนอะยังมี เรื่องราวที่ติดค้างในใจนะคะ ที่เรายังแบบยังมองดูถ้วยที่มันล้มอยู่เนาะ ไม่ได้มองถ้วยที่แบบว่าตั้งอยู่ หรือว่าสิ่งที่เรายังเหลือ สิ่งที่เรายังมีอยู่ คุณไปมองกับสิ่งที่อาจจะทำผิดทำพลาดไป มาในสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มันอยู่ในเวของการที่คุณเองก็น่าจะ ได้มีแนวทางของการคิดของการตัดสินใจเกิดขึ้นน่ะว่า อะไรยังไงทิศทางไหนเนาะ อ่า คือมันมองว่าในในช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ ตัวคุณนะคะจะได้มีพลังงานของโอกาส การไปต่อนะคะ passion พลังงานความรู้สึกเนาะ แล้วก็ มันมีทิศทางของความสำเร็จนะคะ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่รอคอยคุณอยู่นะ ไม่รู้ว่าคุณมุ่งหวังอะไรนะ แต่เรารู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายในการที่จะไปต่อกับ ชีวิตของตัวคุณเองนะคะ เป็นทิศทางพลังงานที่เรามองว่าเออคุณจะเลือกทำตามสัญชาตญาณ หรือว่าความรู้สึกของตัวเองนะคะ บางทีคนรอบข้างอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคุณนะ แต่มนว่าคุณจะเลือกทำตาม ความรู้สึกนะคะ สัญชาตญาณของตัวเองว่าเราอยากจะอยู่ในจุดไหน หรือว่าเราอยากจะมีทิศทางยังไงเกิดขึ้นกับสเต็ปถัดไปที่จะเป็นที่จะไปต่อนะคะ ก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีโอกาสทางความรักที่กำลังจะปรากฏ เข้ามาหาคุณในช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ย แต่มนบอกเลยว่าบางคนน่ะ อาจจะได้เกี่ยวเนื่องหรือว่าเกี่ยวข้องกับ พลังงานที่เป็นพลังงานของคนเก่าๆ หรือว่าคนที่คุณอาจจะ คุ้นเคยหรือว่ารู้จัก มาก่อนหน้านี้แล้วได้นะคะ เพราะว่าไพ่มีขึ้นพลังงานหกถ้วยมาด้วยเนาะ มีความรู้สึกว่า นะคะในช่วงเวลานี้อาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้คุณคิดเยอะ บางเรื่องบางสถานการณ์ที่ทำให้คุณคิดมากนะคะในการที่จะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานนะของคนที่เขาเนี่ย ในช่วงเวลานี้นะ ที่เขารู้สึกว่าอยากติดต่อมาหาคุณเนี่ยนะคะ คนที่เขานะคะคิดถึงคุณแล้วก็รู้สึกว่าอยากมาพบมาเจอมาเจอคุณนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยนะคะเขาจะเป็นใครเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานความรู้สึกของเขาคนนั้นน่ะ เป็นยังไงกับคุณในช่วงเวลานี้แล้วก็เขามีจุดมุ่งหมายหรือมีเป้าหมายอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะในการที่อยากมาพบมาเจอมาเจอคุณนะคะชาวธาตุไฟ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะพลังงานที่จะขึ้นมานะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้ พลังงานของเขาเป็นใครกันคะ คนนี้นะคนที่อยากเจอกับชาวธาตุไฟเร็วนี้เนี่ย High Priestess นะคะมีไพ่ The Hanged Woman นะคะมีไพ่ The Fool แล้วก็มีพลังงาน The Chariot ขึ้นมานะคะ มนว่าเป็นคนที่เขามีการวางแผนวางแผนเนาะชีวิตในแง่มุมต่างๆมีการ planning วางแผนวางแผนชีวิตในการที่จะไปใน step มีจุดมุ่งหมายอะแล้วดูเป็นคนที่แบบมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความแบบ มันรู้สึกว่าบางคนมีแอบมีความใจร้อนแอบมีความแบบมุทะลุในบางคนนะคือมันมีลักษณะของการที่ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาหรือว่าอุปสรรคแง่มุมต่างๆที่เจอที่เจอในในชีวิตของเขานะคะทิศทางพลังงานเป็นอย่างไรมันมองว่าเป็นคนที่อาจจะเคยนิ่งเคยชะลอหรือว่าเบรกกับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์กับคุณไปก็ได้ในก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็มันเป็นในทิศทางที่เขาอาจจะดูเป็นคนแบบเหมือนนิ่งๆเหมือนแบบ เอ่อใช้เวลาในการคิดหรือว่าในการตัดสินใจในการที่จะทำสิ่งต่างๆนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแล้วก็ มนมองว่าคุณอาจจะเดาใจเขาได้ยากด้วยไพ่ขึ้นมาเหมือนกับเป็นคนที่ ดูมีความแบบไม่แน่นอนในความรู้สึกบางอย่างอะคือดูแบบ เดาทางไม่ถูกเลยเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราเดาทางเดาใจได้ยากนะคะไม่รู้ว่าคิดยังไงมันเหมือนกับใน ความรู้สึกเขาในเวลานี้มันอาจจะ มีความแบบ ไม่ได้เสถียรมากนะคะหรือทำให้เราจับทางไม่ถูกอะประมาณนี้เราก็รู้สึกว่าเป็นคนที่เขาก็เป็นคนที่เลือกทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันในเวที่จะตัดสินใจหรือว่าในเส้นทางที่เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะสำหรับคนคนนี้เนาะดูแล้วมีการแบบนิ่งนะคะอาจจะเป็นคนที่เบรกกันไปหรือว่าเขาดูเป็นคนแบบใช้ความคิด เยอะเนาะอาจจะดูแบบใช้เวลานิดนึงเวลาที่จะตัดสินใจหรืออะไรค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาเยอะนะคะ แล้วก็พลังงานขึ้น The Fool มาด้วยเนี่ย บางคนอะทำงานทำอาชีพฟรีแลนซ์ ทำงานอิสระนะคะ หรือว่าเขาเองอาจจะมีงานเสริม มีอาชีพที่เป็นอาชีพเสริมเป็นงานฟรีแลนซ์ต่างๆด้วยก็ได้นะคะ พลังงานขึ้น The Fool ขึ้นมาเนาะ มันมองว่า อยู่ในทิศทางหรือว่าอยู่ในโอกาสของการที่จะก้าวไปในการที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ ให้เป็นอิสระกับความคิดกับอิสระกับการใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้น คือดูแล้วคนคนนี้ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรในชีวิตมากมาย เหมือนกับว่าเขาไม่ได้แบบอยากจะฟอร์สตัวเองมากจนเกินไปนะคะ แต่มันมีความรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่หาทำแหละ planning วางแผนวางแผนแหละ แล้วก็ทำในสิ่งที่เขาอยากทำอ่ะ เออ ใครจะไปบีบบังคับหรือว่าให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำอ่ะ มนว่าอันนี้คือเรื่องยากมากนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเขามักจะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเขาต้องการหรือว่ามันเป็นเป้าหมายในชีวิตเขาจริงๆนะ ฉะนั้นเนี่ยอย่างใน topic เนี่ยที่เขาเลือกที่จะมาพบมาเจอมาเจอคุณเนี่ย อันนี้คือความต้องการแล้วก็คุณก็คงเป็นเป้าหมายในชีวิตเขาจริงๆอ่ะ เออ เขาถึงเลือกที่จะทำ เพราะคนคนนี้ไม่มีใครไปบังคับเขาได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยสิว่าพลังงานเนาะของคนคนนี้เนี่ยพลังงานความรู้สึกที่มีต่อชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเป็นยังไงบ้างนะ ไพ่ขึ้นสามถ้วยนะคะ มีพลังงานเก้าถ้วยนะคะ พลังงาน The Tower จ้ะ ยังไงคะ The Magician นะ แล้วก็มีเด็กถือถ้วยนะคะขึ้นมาเนาะ เป็นพลังงานของคนที่เขาน่าจะมีการ connection การเชื่อมต่อกับคุณอยู่ด้วยในเวลานี้ คืออาจจะยังไม่ได้เป็นการแบบบล็อกกันอะ เออ มันยัง keep กันไว้ได้ในชีวิต เป็นลักษณะของการเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน การเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันและกันก็ได้นะคะ พลังงานความรู้สึกหรือว่าความสัมพันธ์ของตัวคุณกับเขานะ รูปแบบพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ มนมองว่าเป็นรูปแบบแล้วก็เป็นพลังงานของโอกาสทางความรักที่มันอยู่ในทิศทางอยู่ในเวที่มันมีจุดมุ่งหมาย มีจุดมุ่งมั่นนะคะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีศักยภาพในการใช้ชีวิตนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ เหมือนแบบหาตัวจับได้ยากอะ เออ เรารู้สึกว่าเขามองว่าคุณเก่ง คุณมีความสามารถ คุณมีศักยภาพในตัวเองที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็คุณกับเขาอาจจะเป็น เอ่อ การพบการเจอการเจอกันผ่านใครที่แนะนำมาก็ได้นะ เพื่อนแนะนำหรือว่าผ่านงานเลี้ยงสังสรรค์ งานสังคมอะไรต่างๆ หรือ แอคทิวิตี้ ใหม่ๆที่คุณออกไปทำอะนะคะ เพิ่มเติมนะ ชาวธาตุไฟ คือมันมองว่าทำให้ได้เจอได้เจอกับเขาคนเนี้ย แล้วก็พลังงานความรู้สึกเขาเนี่ย อยาก keep คุณไว้ในชีวิต คืออยากมีคุณไว้ในชีวิตอะ เออ ได้เรียนรู้ ได้ทำความรู้จัก ได้เป็นแบบ ที่ปรึกษาระหว่างกันและกัน ได้แบบพูดคุยกัน คือมันมีเรื่องราวที่เขารู้สึกเซอร์ไพรส์กับตัวคุณเยอะเหมือนกันนะคะ มันเปิดมาเนี่ย The Tower มันมีความว้าว มันมีความแบบเซอร์ไพรส์ในความรู้สึก แล้วก็เป็นอย่างพลังงาน The Magician นะคะ มนมองว่าเป็นพลังงานของ แรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างเนาะ ที่วางกันเป็นเป้าหมาย หรือว่าเป็นคนที่อยากจะดึงดูดเข้ามาหากันและกันนะคะ ความรู้สึกเขามีความรู้สึกว่าคุณตรงกับ list ที่เขาต้องการจะ manifest เข้ามาในชีวิตมากกับคนรัก partner สมมติเขาอาจจะคิดเอาไว้หรือว่าเขียนเอาไว้เนาะว่าอยากจะได้คนประมาณไหนอะค่ะ ลักษณะคุณสมบัตินะคะ ความชอบไลฟ์สไตล์นะคะ มุมมองความคิด ควรที่จะมีทิศทางไปในแบบไหนเนาะ แล้วก็คุณเนี่ยพอมาพูดมาคุยมาเรียนรู้กับตัวคุณหรือทำความรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ เขาก็มีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ตรงตามที่เขา list หรือว่าตรงตามที่เขาเคยคิดเอาไว้ด้วยในเรื่องราวของการดึงดูด คนที่ใช่อะนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่เขาแทบจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่า เขาเคย list คนในอุดมคติแบบนี้ พอมาเจอคุณเนี่ย คือมันเริ่มติ๊กถูก ติ๊กถูกไปเรื่อยๆ ติ๊กถูกทุกข้อประมาณนั้นน่ะ คือไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่าเออมันมันใกล้เคียงมากนะคะ ลักษณะพลังงานของความรู้สึกที่ขึ้นมาเนี่ยมีเด็กถือถ้วยด้วยเหมือนกันอยากเปิดใจ การเปิดใจหรืออยากให้คุณเปิดใจก็ได้ในการที่จะให้โอกาสในการเรียนรู้หรือว่าศึกษาซึ่งกันและกันนะคะ ประมาณนี้เลย ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมามนมองว่าเป็นพลังงานของความสุข เป็นพลังงานของ ความรัก ความสุขสมหวังอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่จะนำพาหรือเป็นแนวทางที่จะ ให้คุณได้พบเจอกับเรื่องราวที่มัน แฮปปี้ดีต่อใจพึงพอใจนะคะ ภาพรวมเนี่ยก็มองว่า เขารู้สึกดีใจพึงพอใจมีความสุขเวลาที่เขาได้ ใช้เวลากับคุณหรือได้เรียนรู้กับคุณนะคะ ภาพรวมมันต้องบอกว่าคุณค่อนข้างจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เขานะคะ อ่า มุมมองสมมุติว่าภายนอกคิดว่าเอ้ยน่าจะประมาณนี้แหละนิสัย แนวความคิดหรืออะไรหลายอย่างนะคะ คือพอรู้จักแล้วคุณยิ่งแบบ โดดเด่นในสายตาเขาไปอีกเป็นเป้าหมาย ในชีวิตเขามากขึ้นไปอีกนะคะ คือมนรู้สึกว่าคุณเหนือความคาดหมายของเขาอะพลังงานขึ้นมามี The Tower ด้วยนะคะ มีอะไรที่ทำให้เขาคาดไม่ถึงเยอะแยะเลยในความเป็น ตัวคุณนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ย จะเป็นพลังงานในทิศทางไหนเนาะ เออ ตัวเขาจะ how to ในการที่จะเข้ามานะคะ มาพบมาเจอมาเจอคุณอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิ มนจะขอใช้อีกสำรับหนึ่งนะคะ how to take action ยังไงในการอยากจะมาพบมาเจอมาเจอคุณนะ มีไพ่ขึ้นเก้าดาบด้วยอ่ะ ห้าถ้วย ทำไมพลังงานมันแบบคิดเยอะ คิดมากขนาดนี้ล่ะทุกคน น่าจะคิดเยอะค่ะ เพราะว่าคงได้มาเคลียร์ใจบางอย่างนะคะ แล้วก็ทำให้สถานการณ์มันเหมือนกับหาจุดกึ่งกลางหาข้อตกลงร่วมกันนะคะ อืม มาใน how to ยังไงมันว่าก็เป็นการเคลียร์ใจนั่นแหละ และทำตามสัญชาตญาณหรือทำตามความรู้สึกของตัวเองนะคะว่าถ้าไปในทิศทางไหนแล้วเขาจะรู้สึกแฮปปี้ เขาจะรู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าเนาะ เอ่อ มนว่าเขาจะทำในทิศทางนั้น แล้วก็มันมีในเรื่องของความผูกพันหรือความรู้สึกว่าจะเข้ามาในการเติมเต็มความรู้สึกให้กับคุณน่ะ ให้คุณรู้สึกว่าเออแฮปปี้มากขึ้นนะ จริงๆมนรู้สึกว่าการ take action หรือ how to เข้ามาของเขาแอบทำให้คุณคิดมากเหมือนกันนะ คุณอาจจะเคยมีประสบการณ์หรืออะไรเนาะ อย่างที่เราบอกมาก่อนหน้านี้ คุณน่าจะมีความรู้สึกว่าก็แอบระแวดระวังเหมือนกันว่า เอ๊ะ แล้วมันจะยังไงต่อ มันจะเป็นทิศทางที่เราจะลงเอยแบบเดิมไหม ถ้าสำหรับใครที่มีแบบความหลังที่รู้สึกว่าฝังใจหรือรู้สึกว่าอะไรที่ก่อนหน้านี้เราตัดสินใจแบบมันผิดมันพลาดมานะคะ ประมาณนี้ คือมันรู้สึกว่าก็เติมเต็มความรู้สึกแหละ แต่คุณก็ยังมีความวิตกกังวล คิดเยอะ คิดมากอยู่แบบมากๆเลยเหมือนกันในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าพลังงานมันจะเป็นในสเต็ปไหนถัดไปนะคะ เพิ่มเติมเนาะ ก็ขอดูว่าทิศทางหรือว่าแนวโน้มนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย คนที่เขาจะมาเจอมาเจอคุณเนี่ยนะ คนที่เขาอยากเจอคุณมากๆในเวลานี้เลยนะคะ ระหว่างคุณและเขาเนี่ย มันจะมีแนวทางไปในสเต็ปไหนต่อไปเนาะ มา มาดูกันนะคะ Outcome นะคะ ไพ่ขึ้นเจ็ดถ้วยนะคะ มีพลังงานหนึ่งเหรียญนะ The Devil ค่ะ มนว่าคุณกับเขาน่าจะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเข้าหากันเนาะ เขาเองแล้วก็ตัวคุณ ตัวคุณตัวเขาพยายามจะทำความเข้าอกเข้าใจในมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ พยายามทำความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน คือมองในมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย ไม่ใช่มองแค่ตัวเราอย่างเดียวว่าตัวเราคิดแบบนี้ ต้องเป็นแบบนี้สิ ทิศทางพลังงานมันต้องแบบอย่างนี้สิ เขาต้องเป็นแบบนี้เราถึงจะ โอเค แบบนี้คือมนว่าพยายามจะมองในมุมมองของทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ ดูแล้วมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ก็เลยนำพามาสู่นะคะ เป้าหมาย เอาคำที่เป็นโอกาสทางความรักจะน่าจะได้ใช้เวลาในการ learning นะคะ เปิดโอกาสในการเป็น ช้อย ตัวเลือกทางความรักให้กันและกันนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ก็มนว่ามันมันมีพลังงานที่ดึงดูดกันและกันอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้ ก็มี passion ในการที่จะไปต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า energy พลังงานอะไรนะคะ ที่ไพ่จะบอกให้กับชาวธาตุไฟบ้างนะคะ พลังงานอะไรต่อจากนี้นะ ก็ขอใช้เป็นตัว Oracle Card แล้วกัน มาดูกันสิไพ่จะให้พลังงานบอกพลังงานอะไร Mural นะคะ มีพลังงาน Villian นะคะ แล้วก็พลังงานอะไรจ๊ะ Grey นะคะ คุณต้องบอกก่อนนะ ไอ้สิ่งที่เราเห็นทุกวันนี้ค่ะ มันไม่ใช่จุดจบของคุณนะคะ มันยังมีแบบการไปต่อสเต็ปเส้นทางต่อไปอีกมากมายจ้ะ เออ สิ่งที่คุณเห็นนะคะ มนรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดหรอก แล้วก็แนวทางนะคะ เรื่องราวชีวิตของคุณต่อจากนี้เนี่ย มนบอกเลยคุณสามารถที่จะ rewrite ได้ คุณแก้ไขมันได้นะคะ ให้มันเป็นในรูปแบบที่คุณต้องการเนาะ คือชีวิตเราเราก็กำหนดเองอะค่ะ คือต่อให้กำหนดไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็กำหนดส่วนที่เราสามารถกำหนดได้ คืออย่างน้อยเราก็เลือกในมุมมองความคิดหรือว่าแนวทางสเต็ปขั้นตอนต่อไปที่มันจะดีที่สุดสำหรับตัวเรานะคะ ประมาณนี้ ทิศทางในตอนนี้คือสิ่งที่อยากให้คุณนึกไว้เลยเนาะ คุณอาจจะหลงลืมนะคะ คนที่คุณแบบไม่ควรหลงลืมมากที่สุดอะ เออ ในชีวิตคุณในช่วงเวลานี้ นี่ move on ขึ้นมานะคะ first priority เลย การจัดลำดับความสำคัญ การให้ความสำคัญคืออันดับหนึ่งเลย มันบอกเลยว่าคือตัวคุณ ตัวคุณเลยนะคะ บางทีเราแบบ โอ้โห ให้เวลาคนนั้นคนนี้แบบทุ่มเทดูแลหรือว่าคนรอบข้างนะคะ คือสิ่งที่ลืมเลยอะ คือการดูแลตัวเอง คือการ treat ตัวเอง หรือว่าการรักตัวเอง มนรู้สึกว่าให้เวลากับตัวเองด้วยนะคะ เห็นความสำคัญกับตัวเองด้วย คือไม่ใช่เวลาในชีวิตของคุณก็ทุ่มเทให้กับคนอื่นไปหมดนะคะ จนเราแบบว่าลืมตัวของเราเองนะ ตัวเราเนี่ยควรจะต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ โอเค มาดูลัคนาราศีกันนะว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ ชาวเมถุนนะคะ ชาวพฤษภค่ะ มังกร แล้วก็เมื่อกี้พฤษภซ้ำนะ กรกฎนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ